สวัสดีครับพบกับพวกเราเพจล้ำหน้ากันอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติ รายการที่มาเอาสถิติของนักเตะโชว์ฟอร์มเยี่ยมในแต่ละเกมนำมาหยิบยกพูดคุยให้ทุกคนรับชมรับฟัง วันนี้ขอเสนอ Roberto Firmino กองหน้าสาย false nine ผู้กลับมาคืนจุติร่างเทพ ความผิดพลาดต่างๆรวมถึงการเล่นบอลที่ไร้ซึ่งประโยชน์ต่อทีมแน่นอนว่าทั้งหมดนี้คือ Roberto Firmino กองหน้าสไตล์หลอกที่เป็นความต้องการของหลายๆสโมสรแม้ช่วงหนึ่งสองปีให้หลังเจ้าตัวประสบปัญหาฟอร์มตกขั้นรุนแรงจนใครต่อใครหลายๆคนก็สุดจะทนต่อเขาเต็มทน แต่ทว่าในเวลานี้ Firmino คนเดิมกำลังจะกลับมาโดยผลงานการซัดแฮตทริกใส่วัตฟอร์ดจนเป็นที่มาของการสร้างสถิติในเกมวันนั้นคือ โอกาสจบสกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลหกสิบหกครั้ง โดยชนะคู่แข่ง สาม ครั้ง เข้าปะทะ หนึ่ง ครั้งสะสมโอกาสไป สาม ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งไป สอง ครั้ง ยิง สาม ครั้ง ตรงกรอบ สาม ครั้ง เป็นประตู สาม ครั้ง และแอสซิสต์ไป หนึ่ง ครั้ง และนี่แหละครับ เรื่องราวของ Roberto Firmino กองหน้าตัวหลอกผู้คืนฟอร์มเก่งหรือเป็นการปลุกคืนชีพสามประสานสุดโหดของแดงอีกครั้ง โดยที่แฟนบอลต่างไม่นึกไม่ฝันว่าการคัมแบ็กในครั้งนี้จะสามารถทำให้ Firmino กลับมาเจิดจรัสอีกครั้งก็เป็นได้ และเรื่องราวในครั้งหน้า เราจะเอาสถิติของใครไปกางนั้นก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราก็ได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าแต่วันนี้ สวัสดีครับ